มันแรงนะ double craft แบบขึ้นมา200กว่า208เกือบ300อ่ะ
กรานมาให้
โอ้โหนี่ว่าวมือปืนแบบว่ามือปืนพระกาศเลยนะ
ธรรมดารุ่นใหญ่ นี่ผมใส่หน้ากากนี่พี่ยังรู้อีกเหรอเป็นผมเนี่ย
รู้ก็เสียงมาก่อนเลยเมื่อกี้เนี้ย
เอาละ alright let's move on it's going on
เออว่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าแบบเรียกมุดแก๊งกลับมาไงตีก่อน
ได้ครับ อยากไปหาไอ้ฟ้าจัดเลยตอนเนี้ยอยากโดนแบบเสือสิงห์กระทิงแรดอะ ฟ้าติดอะไรกับพี่ไหม
ฟ้า ฮัลโหลไอ้หนุ่มขับรถอะไรไอ้หนุ่ม โอ้ย
ทำไมยิงทำไม
อ๋อเปล่าครับเปล่า
ฮัลโหลอยู่ในมันเฮแล้วทำอะไรก็ได้หรอ
เปล่าเปล่าครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
ไอ้น้อง
เดี๋ยว
ครับขอโทษครับ
อย่ามีเรื่องนะแก๊งสเตอร์มีทั่วเมืองจำไว้
ได้ครับได้ครับอันนี้รุ่นใหญ่อันนี้รุ่นใหญ่
ไอ้และไอ้และไอ้นั่นไปไหนพี่ไอ้หนุ่มตีนไฟไอ้หนุ่มเท้าไฟ
อ๋อไอ้หนุ่มเท้าไฟนะ
ไอ้กิวอ่ะ คนชื่อกิวอ่ะใช่
อยู่มันเปลี่ยนหน้าเฉย เฮ้ยยิงกันแล้วเหรอ
อุ้ยขวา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 
ยิงแล้วยิง ขวาหรือซ้ายซ้ายนี่ปะ
ขวาพี่ไม่ใช่ซ้ายเดี๋ยวผมได้ยินมาทางขวานู่นน่ะข้างหน้านู่น
ใช่เหรอ อ๋อบ้านมัน ถูกเอาแล้ว จังหวะนี้ ไหนขอลองมาดูดิ
ดูเด้อพี่ โอ้มันหลั่นกันแล้วหลังการบินไทย
โอ้
มองไม่ออกเลยว่ะ
มองไม่ออกไอ้สีน้ำเงินกลืนตอส
สีน้ำเงินมันมืดทำไม
น้ำเงินกลืนน้ำเงินกลืน น้ำเงินน้ำเงิน
เออสวยเฟรม
ตาย โอ้โหเอฟสี่นอนกองกันเยอะจัด
เหี้ยเน็กอีกับอีเมลอนอ่ะไอสัตว์ขยะเอ้ยปัญญาอ่อนสร้างแก๊งมา2
โอ้โห
ปี
โอ้โห
ไอ้ควายไอ้สัตว์แก๊งต้องตีไอ้เหี้ยปัญญามีแค่นี้หรอไอ้เหี้ยสร้างมา2
โอ้
ปี
โห ใส่สุดเลยว่ะ
EMP เดียวพอพี่รู้เรื่อง ดูไอ้นั่นเด็กขับมอไซค์ยิงคิว
ฮะ มันมีกี่คนเนี่ยนอนอยู่น่ะ1
โง่น่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ไอคนกำลังเข้าเมืองบอกกูไม่เข้าแล้วดีกว่า
เออ11คน12 13 14 14คน
เก่งมาก
โอเค
น้อง สายสี่มีไอ้เน็กอยู่ในนั้นไหมเนี่ยกูจะออกแกล้ง
ไม่แต่มันก็เพิ่งชนะมาไม่ใช่หรอไอ้สายฟรีทำไมมันถึงไม่เข้ามาเล่นแบบว่าให้มันแบบเต็มเต็มกันไปเลยอ่ะมัน
ของไม่มีแล้วพี่มันต้มเปื่อย เข้ามาไม่ถึงครึ่งนะเอ้ยมีคนอยู่ในบ้านด้วย <laughs> ใครวะอ๋อ
นะ
MD เข้าไปลื้อ
เอ็มดี
มันถึงครึ่งไหมเนี่ยพี่ถ้าเขามาเล่นไม่ถึงครึ่งนี่โดนไหมเนี่ย
15คนน่าจะถึงอยู่แล้วอ่ะถึงอยู่แล้วพี่นับดูมี14 15คน
มาถามไอ้
เฮ้ย
ผมว่าไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงพี่มาไม่ถึงอะ
ตอดมาขึ้นรถไปฟังมานี่ มันใส่สุดแน่
ดูด้วยนะว่าเกินครึ่งหรือเปล่าอ่ะมัน อ๋อโอเค มึงบอกว่ามันจะให้เพื่อนเรา
ตั้มเป็นตูนกากไอ้เหี้ย พอแล้วไอ้ตั้นเดี๋ยวความดังขึ้นใจเย็น
มึงก็พอก่อนไอ้เหี้ยกูอยากอุ้มให้จบแล้ว
เร็วๆเป็นรถดิไปเป็นรถมึงอ่ะ
เอาศพมากองน้ำศพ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 
น้ำศพดิ
เฮ้ยหยุดบัฟแล้วน้ำศพพี่ฟังพี่บัสฟังพี่บัสฟังพี่บัส
น้ำศพ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องบัฟแล้วพอ
เฮ้ย ถือศพเลยกูมาถือศพเลยกูมา
กูมาดิกูมาดิกูมาดิคาซีคาซี
ไอ้บอยมีกล่องซ่อมไหมบอย
อุ้ยไม่ถึง10นะเนี่ย
ไอ้มึงก็ซ่อมแล้วมึงจะดันทำไม
ผมนั่ง
ไม่ถึง10นะเนี่ย
เฮ้ยที่เหลือมึงไม่ได้ขนาดที่เหลือมึงก็ยืนขึ้นดิมึงไม่ได้ศพอ่ะ
หญิงยิงแบบแม่นจัดเลยเนี่ยนะ
ไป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 สภา ไปถึง15ไปสภาไปสภาเลยไปสภาไป
อย่าพึ่ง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 
เฮ้ยอะไรอะไร
ไม่ใช่มันเพื่อนบอกว่าถึงเนาะ
มีรถไม่ใช่เหรอ
คุยเหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยจนไอ้เหี้ยคุยเกาะแม่งก็มีเหี้ยคุยเกาะไอ้โพไอ้เหี้ยเสือลายเหี้ยคุย
เหี้ยคุยคุยเล่นกับพวกมึงแก๊ง
เลยคุยเหี้ย
แก๊งจอ
คุยเหี้ยสายเสี่ยวสายเสี่ยวสายเสี่ยว
เหี้ยบ้าไอ้คุยไฟจบอย่างเร็วไม่ถึง5 นาทีอ่ะ2 นาทีถึงยังไอ้คุย เหี้ย
โหลไอ้พวกขยะ
พี่ปอนมึงขึ้นรถกูดิ คุยเหี้ย
เหี้ยร้องอีสัตว์เหี้ยร้องอีร้องอี
ไอ้สายเสี่ยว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 
ควายเหี้ยเหี้ยอะไรก็ต่อเหี้ย
แรปจัดอะแต่ละคนแรปจัดอะตอส
นี่แหละมันได้ปลดปล่อยเนาะ
เออปลดปล่อยจัดเลย
เวลา
ไปรอสภา
ไปซ้อมว่างก็เล่น training ซ้อมฟาร์มเล่นอะไรเงี้ย
แต่เอาจริงว่าซ้อมนอกเมืองอะถ้าเล่น story ในเมืองแต่ทรัพยากร
มันคนละ feel เนาะ
เออมันคนละ feel กันเลย
ส่วนใหญ่เขาซ้อมในเมืองกันเลยอะเล่นแม่งทุก story อะ
มันได้หลายมันได้ feel แบบจริงๆอะ ไปสภากันไม่ถึง10เมื่อกี้พี่น้ำมี14คนมั้ง14ป่ะ13
13 12 13ครับ เขาไปสภากันยังไงพี่
เนี่ยมันขับไปข้างหน้าไม่ใช่เหรอวะนั้นเรา
ไปบ้านเหรอ
เออลองไปดูที่บ้านดู
เข้าไป
มาตรงนี้มาตรงโล่งๆกลุ่ม5กลุ่ม5เลย
ไม่บัสไอคนที่ไม่ตกเอาเข้าลงรถไปเลยได้ไวๆ
ไม่บัสต้องดูกลุ่ม5ไม่ใช่หรอมันยังนับศพใหม่ไม่ใช่หรอ
มาหน่อยเพื่อน
มาไปพารถหน่อย
พันหนึ่งพันหนึ่ง
พี่ว่ากี่คน
จะเอาแก๊งพี่แตกได้ไหม
พี่ว่าน่าจะมา13 14คนถ้า13 14คนสล็อตเขามีกี่คนอ่ะ
ผมยัง
อ่ะแล้วถือมือถือแล้วคาตีไว้
ถือไว้ดิถือไว้
เฮ้ยรวมห้าดิ
กูไม่มีไอ้ขยักไอ้ไซมานี่ดิ
นับเสร็จแยกศพเลย
มึงไปนู่นมึงไปนู่น
พอดีป่ะ
ตาลมึง
โหไอ้เหี้ยนี่มันมีแค่ปากหลาม
ใครเรียกกู
มาให้กูได้ป่ะ
เฮ้ยจับกลุ่มก่อนนะจับกลุ่มก่อนได้เปล่า
สรุปมันครบไหมเนี่ยสรุปมันครบไหม
มันให้กูไปตรงนี้
เฉินลงไปข้างล่างเฉินมึงเห็นไหมนะ
มันไม่ครบ ไม่นับคนก่อน
15ไอ้แต่ว่า15ไอ้เขือ
มึงจะไปปล้นทำไมก็บอกให้จับ
เฮ้ยตรงนี้
เฮ้ยพี่มันกลุ่ม5ดิ
เถิดไปตรงนู้นเพื่อน
อ่ะเนี่ย15
แล้วก็15คนเอาคนที่อุ้มมันโหดอุ้มไปเลยจะได้จบ5เคส โอ้มันเข้ามาพอดีเป๊ะเลย
เช็คก่อนว่ามีตัวปืนเปล่าถ้าเกิดมีตัวปืน
แม่งเหลี่ยมจัดเลยมันเข้ามา15เป๊ะเลยตอน
ก็อุ้มนอกเมืองนะไม่หมดไม่
อุ้มแค่นอกเมือง
เชื่อพี่ดิมันเข้ามาตัวปืนน่าจะเข้ามาแบบ
ไอ้จอย
คนสองคนอ่ะ
ทุกคนด้วยอ่ะอย่าโฉบในเมืองอย่าให้ศพมันหลุดไปในเมืองเด็ดขาดคนที่มึงก็ไปรอโรงพยาบาล
ถ้ามึงจะเกมให้ ป้าถ้ามันจะเกมก็ให้ยังไงก็ต้องนอกเมืองนะเพราะเราจะอยู่มา
ไอ้ขยะเอาศพ
เรื่อยๆไม่มีนะ
ครบยังเสร็จยัง
มาเอาศพเอาศพไอ้อีลีเอาศพมา
พี่ขอส่ง
ขอศพหน่อย
963
อันนี้ปืนบ้างอันนี้ปืนบ้าง ตัวนี้ปืนบ้าง
หรอใครมีเบอร์ไอ้คิริวปะ
ไอ้เกอร์ไหนไว้เกอร์มาอุ้มเอามอเตอร์ไซค์อุ้มดิ
เฮ้ยมอไซค์อุ้มได้หรอ
อัตวินอย่าเอามอเตอร์ไซค์อุ้มเลยน้องไปอุ้มดีๆเถอะไป
มอไซค์อุ้มได้นี่หว่าไปเอา
มันอุ้มได้มันอุ้มได้แต่ว่าอย่าเลย
เอารถธรรมดา
ไม่มีรถว่ะ
ต้องออกจากที่นี่ได้แล้วเร็วๆเฟม
ฮัลโหลใครอะพาไปเผารถหน่อยดิ
ช่วงนี้พี่ไม่ค่อย
ใครมีเบอร์ไอ้คิริวปะ
ด้วยอีกมา ไปเผาเลยไปเลย
นะไอ้สัตว์
เพื่อนห่อเลยห่อเลย
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ยางมันก็แตกแล้วเปล่ามันไม่ซ่อมรถหรอ
ไอ้เขือห่อก่อนได้ปะเขือห่อก่อนเลยได้ปะ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ว่าไง
ใครอุ้มใครอุ้มใครอุ้มอีกเคสนึง
พี่โฟมีห่อมีห่อมีห่อมีไหมล่ะเอามาเคสหนึ่งก็ได้ขอเคสหนึ่ง
เขือเอาตึงเลยเหรอเขือ
วิถีทางเพศ
ไม่
เออมึงก็เมมนะไปออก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 ไป
ในบ้านในบ้านในบ้านอย่าหาย
ตอนนี้ก่อนลาสีขากูไปละ
ไปดูมันกันปะ
แม่งมา15
ไอ้เบิร์ดยังไม่มีใช่ไหม
รออะไรล่ะมันมาแบบ15คนเป๊ะ
ถ้าพี่เล่นกับผมเอาสมมติพี่ตีกันกับผมแล้วผมมาแค่นี้20คน
หัวร้อนดิคนลากเอาหัวร้อน
แม่งรอดไป1คนแม่งก็แบบทีละเคสทีละเคสแล้วเนาะดึงเวลา
5คน เดี๋ยวเชื่อไหมว่ามันจะสั่งไงพอเสร็จปั๊บ ใครรอด แล้วก็ออกตม เดี๋ยวครับรออะไร ก็มาเล่นให้แล้วไง จริงไหมล่ะ
แล้วผมต้องลงไหม
แต่ ไม่ต้องแต่อย่างเงี้ยเอาจริงไหมมันไม่จบนะ
ไม่จบพี่มันเดิมพันกับไอ้บัสไปด้วยแล้ว
เออ
อีกอย่างมันบอกว่าจะให้ SMD อ่ะ4 วัน 5 วันจบอ่ะ
เออ
โคตรกูส้นตีนอ่ะมาเล่นอย่างเงี้ย
ไม่ที่ไม่จบอ่ะพี่ไม่ได้มองว่าแบบ story เลยพี่มองว่าอารมณ์อ่ะมันไม่จบสุดท้ายอ่ะมันก็ต้องหาเรื่องโดนหาเรื่องเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันต้องโดนเรื่อยๆอยู่แล้วถ้ามันเล่นแบบเนี้ย
ใช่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 ครับ ถ้าเป็นพี่พี่ทำไงนะ
ไม่เป็นไรจบเสร็จก็ตีต่อได้ถ้าจะเล่นแบบนี้ก็เล่นไปจะดูว่าคนที่โดนห่อคน
ตีต่อไปก็ไปหาเรื่องใหม่เนาะ
เออแค่นั้นเอง ก็โดนหาเรื่องเรื่อยๆอ่ะ
เดี๋ยวผมจะ เอาสูตรนี้ไปใช้
เออ
เวลา เล่นกับไอ้เน็กใช่ไหมผมจะบอกว่าจ่ายพี่ไหวเท่าไหร่อ่ะ ลดให้หน่อยได้ไหมครับพี่
เออ
ลดให้แล้วเน็กอยากให้พี่ลดให้เท่าไหร่อ่ะ จากเอา15ก็เหลือประมาณสัก 10M ได้ไหมพี่อ่ะ 10M ก็ได้เน็ก
เออจ่ายดีกว่า
แล้วทีนี้ก็ทำเหมือนพี่ใหม่ เน็กอีกแล้วนะแหลมอีกแล้วนะ
<laughs> ใช่ใช่กินกินนิดนิดแต่กินเยอะๆไงตอน
ใช่สุดท้ายก็ต้องได้ตีอยู่แล้วอ่ะใช่ใช่ใช่
รอบนี้ 5M เออรอบนี้ 5M รอบนั้น10รอบนั้น 8M รอบนี้ 6M อะไรเงี้ย มันได้อยู่ถ้าสมมติว่ามันแบบนั้นอ่ะแต่ถ้าแบบเรียกเยอะๆเลยอ่ะแต่ที่พี่ไปฟังมาเรียกเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเยอะพี่เยอะเยอะเยอะผม ดูข้างนอกย้อนหลังมาด้วย
แค่ทองกับไอ้นี่ก็คนละ10 กว่า M แล้วอ่ะสองอย่างก็เกือบเท่าไหร่อ่ะเกือบ30M แล้วอ่ะ
แล้วไอ้นี่เข้ามาไหมเนี่ยย่อแข็งเนี่ย
ใครเนี่ยกันนะ
ใช่
โอ้
แล้วลูกพี่ออกแก๊งอย่างคนชื่อคิมอ่ะ
คิมเขาจะมี story ก่อนเขาจะตีก่อนพรุ่งนี้
ตีอีกแล้วเนี่ย
ใช่เขาจะตีพรุ่งนี้รอดูเลย